สวัสดีครับคุณผู้ชม 107 เคล็ดลับออนไลน์สอนการตลาด สอนการสร้างตัวตน และสอนปิดการขายในโลกออนไลน์นะครับ เบอร์โทรผมตรงนี้นะครับ ใครที่สมัครแล้ว เรียนให้ผมเป็นติวเตอร์นะครับ ก็ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาพูดคุยชี้ช่องทางต่างๆครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ เริ่มต้นเข้ามาชมฝากกดปุ่มสีแดงๆนะครับ YouTube โอเค วัตถุประสงค์โฆษณา Facebook อยากรู้ว่าทำยังไงให้คนเข้ามาหาเราหรือว่าพบเจอโพสต์ของเรา วิเคราะห์เจาะลึกกันไปเลยทีเดียว วัตถุประสงค์โฆษณาครับ หลายคนจะเข้าใจตรงนี้ไอ้ตรง promote post หมายถึงภาษาวงการเขาเรียกว่า boost post ซึ่งจะนำส่งโฆษณาไปถึงคนที่ชอบกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อสร้างนี่ความน่าเชื่อถือให้กับโพสต์ว่าเพจนี้ดูดีนะ แต่จริงๆไม่จำเป็น หลายสำนักกูรูหลายท่านบอกว่าเอาเงินไปละลายแม่น้ำผมก็คิดเช่นเดียวกับท่านนะครับ ซึ่งมันมีวิธีการที่ดีกว่านี้คือกดเข้าไปตรงนี้ครับ ไม่ว่าจะหน้าโปรไฟล์หรือหน้าเพจจำให้ดีครับคำว่าสร้างทางลัด facebookad.com คือคำว่าโฆษณาเนี่ยกำลังจะเจาะลึกเข้าไปตรงนี้นะครับ ให้คุณเข้าใจวัตถุประสงค์ต่างๆ แต่ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเลย หลายคนงง เอ๊ะ ตรงนี้มันก็โฆษณาไม่ใช่เหรอครับ นี่ promote post ผ่านนะครับ เคลียร์ โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะทำโฆษณาเข้าใจกันก่อนว่า คุณควรที่จะอัพคลิปวิดีโอลงไปในเพจของคุณ แนะนำเลยนะ เทคนิคมือใหม่ ใครจะลองทำตามง่ายๆนะครับ เป็น skill ง่ายมากครับ ไม่ว่าจะรีวิวหรือเป็นคลิปจากเจ้าของแบรนด์แม่ทีมของคุณต่างๆเหล่านี้ครับ ไปหามา 1. สี่เหลี่ยมจัตุรัส 2. แนวนอน สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน หมายถึงคุณปรับโหมด เลื่อนหน้าจออัตโนมัติเป็นแนวนอนนะครับ ไปปลดล็อกตรงนั้น ปกติมันจะล็อกเป็นแนวตั้งถูกไหมครับ คุณไปปลดล็อกนะ เป็นโหมดหมุนหน้าจออัตโนมัติ แล้วคุณก็วางแนวนอนถ่ายคลิปวิดีโอ แล้วเอามาอัพลงในเพจ อัพลงไปเยอะๆนะครับ ในส่วนคำบรรยายหรือ description เนี่ย คุณจะใส่ยังไงก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียส แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโฆษณา เพราะว่าเมื่อคุณลงโฆษณาคุณสามารถเลือกวิดีโอในเพจของคุณเนี่ย โดยที่คุณไม่ต้องไปอัพโหลดซ้ำซ้อน นึกภาพออกใช่ไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เคลียร์ปรับพื้นฐานตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวงงว่าแล้วจะลงยังไงโฆษณาเนี่ย เมื่อคุณอัพคลิปลงไปในเพจของคุณเยอะๆแล้วครับ มันจะได้ใช้ประโยชน์แน่นอน แต่ย้ำว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน ใครใช้ skill ตัดต่อไม่เป็น ก็ใช้เป็นสี่เหลี่ยมแนวนอนผืนผ้า ในส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยใช้แอป KineMaster ดาวน์โหลดฟรีนะครับใน Play Store ลองไปเรียนรู้ทักษะนี้แล้วกัน อ่ะลุยกันเลยแล้วกันนะครับ เตรียมตัวกันพร้อมแล้ว คลิกคำว่าสร้าง ไปที่คำว่าโฆษณาครับ เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่งตกใจ หน้าจอโอ้โหอะไรก็ไม่รู้เพียบเลยทีนี้ ขั้นตอนแรกเขาถ้าคุณยังไม่เคยนะครับ ก็ตอบตกลงโอเค อะไรก็จัดไปให้มันผ่านๆไปนะครับ หลังจากที่ยอมรับเงื่อนไขเข้าสู่หน้านี้ตกลงแล้วเรียบร้อยนะครับ อย่าเพิ่งตกใจ นะครับ อยู่ในหัวข้อวัตถุประสงค์โฆษณา อธิบาย การรับรู้แบรนด์นะครับเนี่ยคุณอยากรู้ว่าหัวข้อต่างๆมันหมายถึงอะไรเนี่ย คุณสามารถอ่านด้วยตนเองได้นะนี่แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าจากประสบการณ์ให้ฟังเป็นทัศนะส่วนตัวนะ แต่คุณจะไปอ่านจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ให้คุณลากเมาส์มาบริเวณวัตถุประสงค์ทางการตลาดคลิกตรงนี้นะ การเลือกวัตถุประสงค์ มันจะเปิดหน้าต่างขึ้นมา แล้วคุณอ่านว่านี่การรับรู้แบรนด์คืออะไรเหล่านี้นะครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะครับ นี่การรับรู้แบรนด์เนี่ยนะเขาจะบอกว่าเพิ่มคนผู้คนที่เกี่ยวกับ ธุรกิจ หรือแบรนด์ของคุณก็จะเกี่ยวกับ กดไลค์เพจต่างๆเหล่านี้นะครับ การเข้าถึงแสดงโฆษณาจำนวนนะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ต่อกลุ่มเป้าหมายคือแสดง แนวโน้มก็นะครับหมายถึงว่าเหมือนคนแจกใบปลิวนะคุณผู้ชมในส่วนตรงนี้ คือแจกไปมั่วๆนะครับ ให้คนรู้จักให้คน สะดุดลูกตา แต่ทีนี้นะครับใน ส่วนที่2เนี่ยช่องที่2การพิจารณาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมส่วนมากหลายคนจะชอบทำโฆษณา ในส่วนนี้หมายถึงอะไร จำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์คือ Facebook จะนำส่ง คนที่มีแนวโน้มชอบกดเว็บไซต์กดลิงก์ต่างๆเนี่ยใครที่กด Facebook จะจำไว้เลยว่า ไอคนเนี้ยชอบกดเขาจะชอบนำส่ง โฆษณาไปถึงคนเหล่านั้นก่อนอันดับแรกจะได้รับชมโฆษณาก่อนใครเพื่อน นะครับ ผมชอบนะวัตถุประสงค์นี้นะเพราะว่าส่วนมากผมจะใช้เป็นลิงก์ Line OA มันเชื่อมออกไปข้างนอก Facebook ไม่เกี่ยวกับ Inbox แต่ว่าใครที่ จำเป็นต้องใช้ Inbox Fanpage มันอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับหมายถึงข้อความแต่ค่าโฆษณาแพงกว่า 5 เท่าแน่นอนนะครับตรงนี้ หรือมากกว่าเพราะว่าเขาขายดีไงโฆษณาตรงนี้เขาขายดีคนที่ชอบ Inbox แชทถามเนี่ย Facebook จะนำส่งก่อนใครเพื่อนเลยต่อให้คุณเลือกวัตถุประสงค์เลือกกลุ่มเป้าหมาย อะไรก็ตาม ในกลุ่มเป้าหมายนั้นถ้าใครชอบกด Inbox รัวๆทักแชทหาคนนู้นคนนี้เนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ย จะได้รับโฆษณาก่อนใครเพื่อนนะครับในส่วน Inbox ในส่วนการเข้าชมเว็บก็เช่นเดียวกันใครชอบกดลิงก์คนเหล่านั้นก็จะเจอโฆษณาก่อนใครเพื่อนนั่นเองนะครับการมีส่วนร่วมมาดูตรงนี้เขาจะแปลให้คุณฟังว่า เข้าถึงผู้คนที่มีแนวโน้มหมายถึงว่าคนที่ชอบคอมเมนต์ชอบกดถูกใจแสดงความคิดเห็นนะครับเนี่ยเขาอธิบายให้ฟังแต่ว่าผม ขยายความเพิ่มเติมแล้วกันบางคนอ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจบางคนพูดแบบนี้จะรู้สึก เก็ตมากกว่า หมายถึงสรุปง่ายๆการมีส่วนร่วมหมายถึงคนที่ มีพฤติกรรมชอบไปคอมเมนต์ กดไลค์ต่างๆซึ่งบางครั้งเนี่ยผมมองว่านะผมก็ไม่ค่อยยิงวัตถุประสงค์นี้สักเท่าไหร่นะครับคือผม จะคัดกรองคนมากกว่าชอบที่จะคลิกลิงก์มากกว่านะครับ คนเหล่านี้ ผมชอบเลยแต่การมีส่วนร่วมผมไม่ค่อยชอบขี้เกียจเอาตรงๆผมขี้เกียจตอบคอมเมนต์ นะครับแต่ว่าส่วนมากคนคลิกเข้าชมเว็บไซต์จะมีแนวโน้มในการซื้อใครจะใช้ แนวคิดของผมก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่บางคนบางสินค้าก็ต้องชอบแบบคนที่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์มันแล้วแต่ตัวสินค้านะ การติดตั้งแอปผ่านเลยนะครับมือใหม่แทบไม่ต้องพูดถึงเลยไอแอปอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้อง นะ วิดีโอ วัตถุประสงค์อีกตัวหนึ่งที่ผมชื่นชอบคือตรงนี้ฮะคนที่ชอบดูวิดีโออะไรสักอย่างคือเราทำคลิปออกมาสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับจำได้ใช่ไหมครับช่วงแรกที่ผมแนะนำเนี่ย คือคนที่ชอบดูวิดีโอจะได้รับการนำส่งโฆษณา Facebook อันดับต้นๆนี่ตรงนี้ นะดังนั้นถ้าสินค้าบริการผลิตภัณฑ์ของคุณเน้นการบรรยายผ่านคลิปวิดีโอ คุณควรจะเลือกวัตถุประสงค์นี้นะเพราะว่าจะนำส่งไปถึงคนที่ชอบดูคลิป แล้วแต่แล้วกันต้องมองภาพสมมุตินะยกตัวอย่างอาจจะไม่ใช่นะแต่ยกตัวอย่างสมมุติขายประกันถูกไหมครับคนที่ทำประกันชีวิตเนี่ย ชอบสร้างโฆษณาแบบเป็นเนื้อเรื่อง สตอรี่ออกมาแล้วนะครับคนก็ ชอบดูเนื้อเรื่องประมาณนั้น จึงสามารถฉุดคิดได้ว่าเราควรซื้อประกันชีวิตการมีส่วนร่วมการรับชมวิดีโอและข้อความผมเคยใช้และได้ผลดีนะแต่มันแพง คือผมสู้ราคาไม่ไหวเอาตรงๆเลย นะครับตรงนี้ แล้วแต่นะครับเพราะว่าธุรกิจของผมคือคอร์สเรียนออนไลน์ ส่วนตัวผมอาจจะสอดคล้องแต่ว่าหลายๆคนผมไม่แนะนำนะเพราะว่าคนที่ชอบทักแชท inbox ส่วนมากคือมั่ว นะครับ กวนๆเอาตรงๆเลยขายสินค้าหรือสมัครบริการต่างๆทักแชทขึ้นมาสนใจค่ะแล้วเงียบหายปิดไปแบบนี้เนี่ยจะเจอบ่อย นะครับต้องใช้วิจารณญาณนะครับลอง test ดูได้อ่ะเอาง่ายๆสรุปนะสรุปเลยคุณลองทำโฆษณาทั้ง4รูปแบบที่ผมแนะนำการเข้าชมการมีส่วนร่วม นะครับต่อไปก็คือ รับชมวิดีโอและข้อความ4วัตถุประสงค์เนี่ยคุณลองแล้วเอาทำ4แบบแล้วในกลุ่มเป้าหมายเดียวกันเลย นะครับ แล้วเอามาประเมินผลว่าตัวไหนมันดีแล้วคุณทุ่มงบไปตัวนั้นได้เลย ช่วงท้ายกล่าวสรุปแถมให้นิดนึงเจาะลึกนะครับว่าลงโฆษณายังไง จบอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตรงนี้เลยดีกว่า การเข้าชมตรงนี้คือผมคิดว่าค่าโฆษณาจะถูกที่สุดแล้วนะในการเลือกปิดตรงนี้นะครับ ดำเนินการต่อปกติมันก็ปิดอยู่แล้วครับไม่ต้องไปเปิดนะครับวุ่นวี่วุ่นวายไปแบบรวดเร็วเลยนะ จริงๆผมอัดคลิปสอนเรื่องนี้โดยตรง ครับในอีกคลิปแต่ว่าก็แถมให้นะครับไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวมันจะขาดตอน ครับ เข้ามาหน้านี้แล้วอย่าเพิ่งคิดอะไรมากมาย ที่สำคัญ นะครับ เรายังไม่มีไอ้นี่อยู่แล้วนะฮะยังไม่มีกลุ่มเป้าหมาย ครับแน่นอนเข้าชมเว็บไซต์ตรงนี้มันจะเลือกให้เราอัตโนมัติอยู่แล้ว นะ วัตถุประสงค์นี้คือ หมายถึงว่า แนวโน้มคนที่ชอบคลิกเข้ามานะหรือถ้าคุณไม่มีเว็บไซต์ ถึงแม้ว่า เขาบอกว่าเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์คือไอ้คนที่ลูกค้าเนี่ยชอบคลิก คุณสามารถใช้ Messenger ได้หลายคนอาจจะงง เอ๊ะ แล้วทำไมไม่เลือกวัตถุประสงค์ ยิงโฆษณาแบบ ทักแชท inbox คือตรงนั้นวัตถุประสงค์เนี่ยสำหรับคนที่ชอบ inbox โดยตรงก็จะมีปุ่มขนาดใหญ่นะครับ โชว์แบบเน้นคนที่ชอบ inbox หรือเข้าแอป Messenger เนี่ยนะครับ แต่ในส่วนคนกดเว็บไซต์เนี่ยมันอาจจะโชว์หน้าตานะครับ อาจจะไม่ค่อยโชว์ปุ่มนะครับ ไม่โชว์ปุ่ม inbox ขนาดใหญ่ ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าสุดท้ายแล้วเมื่อคลิก สมมติว่าคลิกรูปภาพหรือว่าคลิกบริเวณลิงก์มันก็จะเชื่อมไป Messenger ได้ไม่งงนะครับ สามารถเลือกได้นะเนี่ย เมื่อกี้ด้านบนนี่เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่มีเว็บไซต์แต่ชอบดึงคนที่ชอบกดเว็บไซต์เนี่ยเราจะทำยังไง ก็คลิกใช้เป็น Messenger แทนเว็บ เชื่อมโยงเข้าแทนเว็บไซต์ได้นะ คลิกที่งบประมาณครับคุณผู้ชม อันดับแรกจำง่ายๆนะ อันดับต้นๆเลยคืองบประมาณสำคัญมาก การปรับโฆษณาให้เหมาะสมตรงนี้คุณลองคลิกตรงนี้นะเห็นไหมการเข้าชมเว็บไซต์เนี่ยคุณสามารถเลือกได้ถ้าคลิกลิงก์มันแพง แต่ถ้าเข้าถึงไม่ซ้ำกันต่อวันเลยเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าบางครั้งมันอาจจะพลาดคนที่เป็นลูกค้ามีแนวโน้มเป็นลูกค้าของคุณเขาเลื่อนผ่านมาเจอเขาอาจจะยังไม่พร้อมดูเขาเลื่อนผ่านไปโฆษณาเลื่อนผ่านปุ๊บนั่นแหละเขาเรียกว่าการเข้าถึงแล้ว คือจบข่าวเลยนะ ลองคลิกดูมันอาจจะได้ตรงนี้ได้จำนวนเยอะมาก 76,000 แต่บางครั้งคุณอาจจะพลาดนะ ก็แล้วแต่ธุรกิจแล้วกันเหมือนแจกใบปลิวเนี่ยบางครั้งลูกค้าของคุณอาจจะไม่มีเวลาดูขยำแล้วโยนทิ้งไปก็เป็นได้ ผมแนะนำนะครับ เอาสรุปเลย วัตถุประสงค์ คลิกลิงก์เว็บไซต์นะครับ แนะนำให้เป็น impression แล้วกันมือใหม่นะลอง impression ดูนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากี่บาทแต่ว่าผมกำลังเปรียบเทียบนะครับ ให้ดูว่าได้การเข้าถึงน้อยหรือมากยังไง impression ได้ 20,000 ถึง 59,000 ไม่กากนะครับคุณผู้ชมแต่คุณดูนี่ ถ้าเลือกวัตถุตรงคลิกลิงก์เนี่ยได้แค่ 6,000 กว่า มันแพงกว่า 3-4 เท่านะครับคุณผู้ชม และเขาการันตีการคลิกลิงก์ด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยเชื่อตรงนี้ระบบนี้ไม่เชื่อเท่าไหร่นะครับ งบประมาณตรงนี้ จากนั้นนะ อยู่ในหัวข้องบประมาณให้คุณเลือกเป็น impression และการมือใหม่คิดอะไรไม่ออก ไหนๆก็ไหนๆเรายังไม่มั่นใจเรื่องคอนเทนต์สื่อของเรายังไม่ค่อยมั่นใจเลือกเป็น impression ก่อนเลยแล้วกันนะครับไอ้ควบคุมเนี่ยไม่ต้องไปกรอก ให้คุณกำหนดเป็นตลอดอายุการใช้งาน มันจะง่ายเลยนะ แล้วเลือกนี่เลยครับ เท่าไหร่คือ ครับสมมุตินะครับ สัก510วันแล้วกันนะครับบวกลบตรงนี้นะ ภายในเดือนเดียวกันตอนนี้เดือน30บวกไปอีก10วันก็ประมาณวันที่9อ่ะ วันนี้วันที่30บวกอีก10วันคือประมาณวันที่9นะ นี่ นะครับ การเข้าถึงก็ไม่กากนะครับ50บาทเข้าถึงได้ 2,000 ถึง 6,000 กว่าคนเนี่ยไม่กากนะครับคุณผู้ชมโอ้โห คือเอาง่ายๆมันเทียบกับ จ่ายเงิน50บาทแล้วคุณไปแชร์ไปโพสต์ลงในกลุ่มประมาณ100กลุ่มโพสต์แชร์ลงไปกลุ่ม100กลุ่มแล้วไม่การันตีว่าจะโดนบล็อกหรือไม่นะครับ ถ้า ดวงซวยมากกว่าโดนบล็อกก็คือโดนลดการมองเห็นนะครับโดนบล็อกกดบล็อกมาก็ยังโพสต์ต่อได้แต่ลดการมองเห็นคือไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะครับไปแชร์มั่วๆในกลุ่มเนี่ยก็การเข้าถึงประมาณ 2,000 ถึง 6,000 กว่าพอๆกันกับเงิน50บาทขั้นต่ำ เนี่ยต่อวันนะครับนี่คุณผู้ชม จ้าง Facebook ให้ทำงานต่อวันวันละ50บาทเข้าถึงได้ไม่กากนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจบางครั้งเราไปใส่กลุ่มเป้าหมายในส่วนกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นี่คือภารกิจที่1เดี๋ยวให้มันจบตรงนี้ก่อนนะครับทำแค่นี้ นะครับสรุป impression ต่อไปก็ตลอดอายุการใช้งานกำหนดเงินไป500เลือกเวลาประมาณ10วันจบเลยภารกิจที่1ผ่านง่ายไหมครับต่อไปคลิกในส่วนของกลุ่มเป้าหมายค่อยว่ากันนะครับภารกิจตรงนี้ เรื่องกลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวลองมาเทสมั่วๆกัน จำง่ายๆมือใหม่ในส่วนกลุ่มเป้าหมายไม่ต้องไปกำหนดเองนะตรงนี้ยังไม่มีอยู่แล้วนะครับให้คุณเลือกตรงนี้กลุ่มเป้าหมายแบบละเอียด หรือมันอยู่ใต้ข้างล่างเพศทุกวัยเนี่ยตอนแรกมันจะตรงนี้ว่างๆให้คุณคลิกรูปดินสอแก้ไข จบข่าวเลยแล้วคุณมาเลือก3หมวดหลักๆนะครับข้อมูลประชากรความสนใจและพฤติกรรมแล้วมันจะแยกย่อยออกไปนี่คือกลุ่มเป้าหมาย ในส่วนสื่อคลิกบริเวณสื่อภารกิจสื่อนะครับคลิกมามัน วิ่ง ปรูดมาตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าโพสต์คลิปลงไปในเพจเยอะๆเพราะว่าเหตุนี้ครับคุณผู้ชม สื่อตรงนี้นะครับ ปุ๊บเลือกจากไหนเพิ่มวิดีโอแล้วเพิ่มจากไหนเพิ่มวิดีโอในเพจนี่ไงวิดีโอในเพจจบข่าวนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยแต่ไอ้แจ้งเตือนขึ้นมาเนี่ยสีเหลืองๆไม่ต้องตกใจนะครับมันจะบอกแค่ว่าไม่รองรับพวก Instagram และใน Audience ต่างๆของ Facebook ของเขาอะไรไม่ต้องไปสนใจ นะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาลองเล่นต่างๆครับ ตั้งค่าไม่กี่หัวข้อนะครับเมื่อใส่สื่อครบแล้วครับรูปแบบแคปชั่น หัวข้อหลักเหล่านี้นะครับหรือว่าใส่คำบรรยาย description ต่างๆ จบครบเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อด้านล่างสุดท้ายเลยนะครับ เป็นอันจบข่าวแล้วรอว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านไอ้ที่ผ่านหรือไม่ผ่านก็คือสื่อเนี่ยแหละหลักๆเลยคลิปวิดีโอห้ามมีตัวอักษรรูปปกกรุณาใส่รูปปกนะแล้วให้มันแบบดูเหมือนว่างๆว่างเปล่าไว้ก่อนเลยมือใหม่นะครับห้ามมีอักษรใดๆทั้งสิ้นคำบรรยายก็ใส่ให้มันสั้น อะไรแปลกประหลาดลิขสิทธิ์โป๊เปลือย ต่างๆ ความรุนแรงห้ามให้มันมี มันก็จะอนุมัติผ่านง่ายนะครับมือใหม่ง่ายๆครับยืนยันผ่าน ค่อยว่ากันในคลิปต่อไป การชำระเงิน ใช้เป็นบัตรเดบิต จะมีแบบฟอร์มให้คุณกรอกนะครับ บัตรเดบิตคุณต้องไปที่ตู้ ATM ธนาคารนั้นๆ แล้วอนุญาตให้บัตรชำระเงินได้ ถ้าทำไม่เป็นให้เจ้าหน้าที่ธนาคารช่วยอนุญาตไปที่ตู้ ATM ในหัวข้อ เพิ่มเติมอะไรสักอย่างนะครับ อนุญาตบัตรเดบิตชำระเงินออนไลน์ มีเพียงเท่านี้ครับ จบเลย ครับ แค่วันละ 50 บาทดีกว่าคุณไปแชร์โพสต์ในกลุ่มตะบี้ตะบันแล้วโดนบล็อกเสียเวลานะครับ นี่เดี๋ยวฝากคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงโฆษณา Facebook เอาไว้ในตัวไอมุมขวานะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ วัตถุประสงค์การลงโฆษณา ขอบคุณสำหรับการรับชมและเจอกันคลิปต่อไป ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคน สวัสดีครับ